อบตเนาะ ก็คือว่าใช้งานอยู่บนอ้ายใช้งานนี่แล้วก็บ่ต้องกลับมาอีกเด้อไปแล้วไปเลยไม่ต้องกลับมา
จ้า เออ
อ่ะลองว่าเป็นคนเยาๆต่อเรื่องไปเลยตามนิทานว่าไปเลยตอนนี้
นี่ ตอนนี้ ขอ อำลา บรรดาแก้ว เนียวเทวา ลูกไก่ห้างขว เอ้ยสิแตกมางามไก่ข้างดอกข้างนี้ อยู่ดีเด้อ เมียผู้อยู่กำไฟนี้โลกเสียห่างมีจรใจวอนทั้งมารดาปะทางไก่ไหล เวน
ไปลูกหลาไปลูกหลาไปดีลูกหลา
เสีย ลำเค็น หัวใจเอา เพียใจเมา ดอกคุณ อยากได้อย่างเมียกะโย ยกให้เอาไว้แต่ผู้เดียว พี่บุญตาเอ้ยเจ้าจะได้ลบเดียวเป็นเกี่ยวดอกลายคง เฮ็ดให้สมมารดา ตอบสนองพระคุณท่าน อย่าเป็นพานพระรู้หาย น้องขอนำลายลายจากอายบ้านไอเพื่อนเพิ่นอย่าสะทำลวงเกินทำลายผมเทพป่า อย่าลงบ้า ปะนางหู อายบุญตาเอ้ยอายอยากก็เหตุบุญ ให้เมียอุ่น กะใจใหม่ ลูกผู้ชายอย่าลืมคุณตอบสนอง ผม ฟังวาสนาสิให้เวลตกหอดข้าวจำเป็น บ่เห็นพอ ดอกกัน ขอให้อายจงสบายอันตรายอย่าพบพอให้ไกลเว้นดอกทางนี้ เสียใจเด้อหาย ยามเสียห่างดอกกันไกล แสนลำพัน ขัน หา เมียพระคุณผู้บุญ ล้น ลูกมีตนไกลนาขอ มารดาจงสุขยิ่ง หักเมียหลายหักเมียจริง เมียคือผมเทียบป่า ลูกย่อยองขึ้นใส่พวง ลูกนี่ขอกราบก้มยามเสียหางดอกนี้ จงสุขี มีชัย ยาสมีเป็นตอง สุขสมปองเสมอนากับทั้งอายบุญตา น้องลา แล้วใจเป็น ห่วง ดวงสตา ห่างเวียนใจเห็น พ่อดอกพบกัน ว่าไปหลายปัดอย่างนั้นตันวางดอกสวงโอ พ่อปั่นไฟ นรกมาจีกายใจเอา บ่มีเบาบางเศร้า เงาหรือไทย หัวใจ มัน เมียเอ้ยเมีย ปานได้โล เสียนกัน ยามเมื่อไกล ห่างแล้วมันแสน เศร้า เข้า มา ในตอนนั้นเมื่อ